สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะมีภาพสวยๆงามๆมาให้เพื่อนๆทุกๆคนชมอีกแล้วนะคะ สวยงามไหมคะ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะต้นไม้ ใหญ่ แต่ก็ตายแล้วนะคะ คิดว่านะคะแอดมินคิดว่าก่อนหน้านี้ ต้นไม้ต้นนี้ต้องเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ แข็งแรงและก็สวยงามที่สุดค่ะนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าต้นไม้ต้นนี้จะตายไปแล้ว แต่ก็ยังยืนต้นอยู่ได้ทั้งที่ว่าไม่มีชีวิตแล้ว ก็ยังยืนต้นมีกิ่งมีก้านให้นก ให้กาได้อาศัย ยังเป็นประโยชน์ให้สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่อยู่ ก็ถือว่า ต้นไม้ต้นนี้ได้มีประโยชน์ตั้งแต่มีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตนะคะ ก็เปรียบเทียบได้กับอะไรหลายๆอย่าง ทุกๆคนเพื่อนๆทุกๆคนคิดยังไงคะกับต้นไม้ต้นนี้นะคะแอดมินอยากรู้ค่ะ แต่ถึงจะเพื่อนๆจะคิดยังไงนะคะแอดมินคิดว่าคำตอบนั้นคือถูกต้องหมดค่ะ เพราะว่าก็ยกตัวอย่างก็เหมือนว่ามีแกงส้มอยู่ถ้วยหนึ่งนะคะ เพื่อนเพื่อนกันกินกัน3คนนะคะ คนหนึ่งก็บอกว่าอุ๊ยแกงส้มถ้วยนี้อร่อยจังเลย แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งบอกว่าอุ๊ยเผ็ดไป แล้วก็อีกคนหนึ่งบอกว่าเปรี้ยวไปสามคำตอบนี้คือไม่มีใครผิดนะคะ เพราะต่างคนต่างรสชาติต่างคนต่างชอบ ต่างคนต่างคิด อยากรู้ค่ะว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับต้นไม้ต้นนี้กับนกฝูงเล็กๆนี้นะคะ แต่ถึงแอดมินจะตอบยังไง แต่ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะตอบยังไงแอดมินคิดว่าคำตอบนั้นไม่มีใครตอบผิดนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างคิด แต่วันนี้นะคะเอาสิ่งสวยงามอีกแบบอย่างหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆชมนะคะ
준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이
คลิปนี้นะคะพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ